หิวข้าวแล้ว สงสารเห็นคนง่วง <laughs> เดี๋ยว 4 ทุ่มหนูก็ไปแล้ว ไอ้ย่าน่ารักจัง ขอบคุณนะคะ เธอเป็นนางฟ้าเราเป็นแค่หมาวัด ว่าไป เราไม่ได้สวยขนาดนั้น เธอก็หน้าตาดีอยู่นะ เราไปส่องดูมาแล้ว ที่ร้านขายอะไรเหรอ ขายอาหารนะคะ ตังยุ่มไหม มีในตาใจ ขายผ้าคลุมครับ มันไม่มีคนซื้อ 10 โมง โอ้ให้เราอยู่ถึง 4 ทุ่มครึ่งเหรอ โอ้ยน่าจะไม่ไหว อาหารไทยเหรอ อาหารเกาหลีนะคะ อาหารเกาหลี ยังไม่กล้าอาบน้ำเลยกลัวไม่ได้เห็นหน้า อยู่จนถึง 4 ทุ่มก่อนค่ะพี่ เดี๋ยวหนูก็ลงแล้ว เป๊ะมาบอกว่าน่ารักขอบคุณนะคะ 4 ทุ่ม มาปิดพอดี 4 ทุ่มนะเพราะหนูมานานแล้วอะโอ้ยขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ชื่อนวลนะคะ เวลาก็ไม่เป็นใจเราเลยว่ะ ไม่พี่ติดตามหนูไว้ พี่ติดตามหนูไว้นะ พี่ติดตามหนูไว้ หนูก็มาไลฟ์อยู่นะ วันอื่นหนูก็มาอยู่ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่น่าจะมา ผมจะนอนแล้ว ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ อยู่จังหวัดไหนหรอ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ มีหมอนข้างหรือยังครับ มีค่ะ <laughs> มี2 ใบเลย รักครับขอบคุณนะคะ 4 ทุ่มหนูจะลงไลน์แล้วนะ ว้าย 9,000 แล้ว น่าเอ็นดูง่วงแล้วล่ะสิ พี่นอนแล้วนะที่รักฝันดีนะคะเดี๋ยวหนูก็ไปแล้ว ปิดกั้นผมเลยไม่น่ารักเลยว่ะ ปิดกั้นผม เฉยไม่น่ารักเลยคืออะไรหรอคะ ตอนนี้ฝนกำลังลงอยู่เลย ฝนตอนนี้ฝนกำลัง อยู่ฝนตกอยู่เหรอ อาทิตย์หน้าคิดว่าจะกลับบ้านนะเนี่ย เอาลอตเตอรี่มาขายด้วยเลย โอ้ยถ้าหนูขายพี่จะซื้อไหมอาจจะมีคนซื้อไหม ผมไม่เคยรู้ตัวเลย เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์ ฝันดีนะคะ บอกฝันดีก่อนจะไปแล้ว อีก3 นาทีจะไปแล้ว ฝันดีนะจะฝันดีค่ะฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะพี่เมือง สวัสดีครับคนน่ารักโอ้ยเขาจะไปนอนแล้วอ่ะ มาช้าจังฝันดีนะคะ เดี๋ยวไว้มาใหม่ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะคะ วันไหนไม่รู้อะแต่ติดตามหนูไว้หน่อย <laughs> โอ้ยพี่เมืองขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ เราจะอยู่ให้ครบถึง 4 ทุ่ม เราเป็นคนตรงๆ ติดตามแล้วนะครับค่ะเดี๋ยวไว้หนูมาใหม่นะ จุ๊บจุ๊บนะจ้าอ่ะ <laughs> จะมีใครเอ็นดูเด็กตาดำๆคนนี้มั้ง ฝนกำลังตกอ่ะ แถวบ้านนี้เคยมีน้ำท่วมไหมอ่ะ อยู่จนกว่าเธอจะลงไลฟ์ <laughs> น่ารักจัง อย่าไปเติมน้ำมันช่วงดึกๆนะ พี่อยู่ปั๊มเหรอ บ้านเปิ้ลแบบมีเลยอ๋อถ้างั้นบ้านเราก็น่าจะไม่มีนะเพราะว่ามันไม่ได้มี เราไม่เห็น เราไม่เห็นน้ำเลยอะ